ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงและป่าไม้อันเขียวขจี มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมลำธาร บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่ของหญิงสาวไม้ชื่อนวลจันทร์กับลูกชายสองคนของเธอ คนโตชื่อเมคาอายุสิบเจ็ดปี และคนเล็กชื่อแสงตะวันอายุสิบสี่ปี นวลจันทร์เป็นหญิงสาวที่สวยงามและมีจิตใจอ่อนโยน เธอเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน สามีของเธอเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อนจากอุบัติเหตุล่าสัตว์ในป่าลึก ทำให้เธอต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองคนเพียงลำพัง แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่นวลจันทร์ก็ไม่เคยย่อท้อ เธอทำงานเป็นหมอสมุนไพรที่มีความสามารถพิเศษในการปรุงยาช่วยรักษาผู้คนในหมู่บ้าน ลูกชายทั้งสองของนวลจันทร์มีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมคาลูกชายคนโตเป็นเด็กหนุ่มที่มีความทะเยอทะยาน เขาฝันที่จะออกจากหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เพื่อไปแสวงหาความมั่งคั่งและอำนาจในเมืองหลวง เขามักจะไม่พอใจกับชีวิตที่เรียบง่ายและยากจน มองว่าความสามารถในการปรุงยาของแม่เป็นเพียงเรื่องไร้สาระ ไม่สามารถทำให้ครอบครัวร่ำรวยได้ ส่วนแสงตะวันลูกชายคนเล็ก กลับเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนโยน มีความเมตตาและรักธรรมชาติ เขาสนใจเรียนรู้วิชาสมุนไพรจากแม่ ชอบช่วยเหลืองานบ้าน และมักจะคอยอยู่เคียงข้างแม่เสมอ แสงตะวันมีพรสวรรค์พิเศษในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น บางครั้งเขาสามารถสื่อสารกับธรรมชาติและสัตว์ป่าได้ ซึ่งเป็นความสามารถที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขา แต่เมคาไม่เคยสนใจที่จะค้นหาพลังพิเศษในตัวเองเลย วันหนึ่ง ขณะที่นวลจันทร์กำลังหาสมุนไพรในป่า เธอพบกับดอกไม้ประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นดอกไม้สีทองเรืองรองที่มีกลีบห้าแฉก เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากดอกไม้นั้น เธอจึงเก็บมันกลับมาที่บ้านด้วยความระมัดระวัง แม่ นั่นดอกอะไรหรือครับ แสงตะวันถามด้วยความสนใจ เมื่อเห็นแม่นำดอกไม้แปลกประหลาดกลับมา แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลูกรัก แต่แม่รู้สึกว่าดอกไม้นี้มีพลังพิเศษบางอย่าง นวลจันทร์ตอบพลางวางดอกไม้ไว้ในแจกันเล็กๆบนโต๊ะ เมฆาที่อยู่ในบ้านพอดีได้ยินบทสนทนา เขาเดินเข้ามาดูดอกไม้ด้วยสายตาเย็นชา ดอกไม้บ้าๆอะไรก็ไม่รู้ เจ้ามาทำไม ขายก็คงไม่ได้ราคา นวลจันทร์ส่ายหน้าเบาๆ บางครั้ง คุณค่าของสิ่งต่างๆ ไม่ได้อยู่ที่เงินทองที่แลกได้ ลูกรัก คืนนั้น ขณะที่ทุกคนกำลังหลับ แสงสีทองจากดอกไม้เริ่มส่องสว่างขึ้น แสงตะวันตื่นขึ้นมาเห็นเข้าพอดี เขาแอบมองจากประตูห้องของตัวเอง และเห็นว่ามีหญิงชราโปร่งแสง ปรากฏตัวขึ้นมาจากดอกไม้นั้น เจ้าเด็กน้อย เข้ามาใกล้ๆสิ ไม่ต้องกลัว หญิงชราเรียกแสงตะวันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แสงตะวันค่อยๆเดินเข้าไปหาด้วยความตื่นเต้นปนกลัว ข้าคือวิญญาณแห่งป่าศักดิ์สิทธิ์ ข้าได้สังเกตครอบครัวของเจ้ามานานแล้ว หญิงชรากล่าว แม่ของเจ้าเป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ใช้ความรู้เรื่องสมุนไพรช่วยเหลือผู้คนมากมาย ข้าจึงมาเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้แก่ครอบครัวของเจ้า หญิงชราค่อยๆแตะที่ดอกไม้ทอง ทันใดนั้นดอกไม้ก็แตกออกเป็นสองดอก ดอกหนึ่งยังคงเป็นสีทอง อีกดอกกลับกลายเป็นสีเงิน ดอกไม้ทั้งสองดอกนี้มีพลังวิเศษ ดอกทองจะช่วยรักษาโรคร้ายแรงได้ทุกชนิด ส่วนดอกเงิน จะนำความมั่งคั่งมาสู่ผู้ครอบครอง แต่มีข้อแม้ว่า ดอกไม้ทั้งสอง จะเลือกเจ้าของของมันเอง และเจ้าของ จะต้องใช้พลังของมันด้วยเจตนาบริสุทธิ์เท่านั้น แล้วหญิงชราก็หายไปพร้อมกับแสงสีทอง ทิ้งไว้เพียงดอกไม้สองดอกที่ส่องแสงระยิบระยับ แสงตะวันตื่นเต้นมากแต่เขาตัดสินใจที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับใครก่อนเขาเพียงแต่เฝ้าดูดอกไม้อย่างเงียบๆเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนตื่นขึ้นมาพบว่าดอกไม้ทองกลายเป็นสองดอก นวลจันทร์รู้สึกประหลาดใจมาก เธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากดอกไม้ทั้งสอง แปลกจริง เมื่อวานมีเพียงดอกเดียว วันนี้กลับกลายเป็นสอง นวลจันทร์พึมพำ เมคาเข้ามาในห้องและเห็นดอกไม้เงินสองประกายเขารู้สึกถูกดึงดูดเข้าหามันอย่างประหลาดดอกนี้สวยจังให้ผมเก็บไว้ได้ไหมครับแม่ นวลจันทร์รู้สึกลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยอมให้ลูกชายคนโต ได้สิลูกแต่ดูแลมันให้ดีนะ เมคาหยิบดอกไม้เงินไปเก็บไว้ในห้องของตน ส่วนแสงตะวันถูกดึงดูดเข้าไปหาดอกไม้ทองเขาขออนุญาตแม่นำมันไปดูแล นวลจันทร์เห็นว่าลูกทั้งสองต่างก็พึงพอใจจึงไม่ได้ว่าอะไร ไม่นานหลังจากนั้น เรื่องประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อแสงตะวันถือดอกไม้ทองออกไปเดินเล่นในป่า เขาพบกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังป่วยหนัก พ่อแม่ของเด็กกำลังร้องไห้เพราะไม่รู้จะช่วยลูกอย่างไร แสงตะวันรู้สึกสงสารเขาได้ยินเสียงกระซิบจากดอกไม้ทองวางข้าบนหน้าผากของเด็กแล้วพลังของข้าจะช่วยรักษาเขา แสงตะวันทำตามนั้น ทันใดนั้นแสงสีทองก็แผ่ซ่านจากดอกไม้ไปทั่วร่างของเด็กน้อย ไม่นานเด็กน้อยก็ลืมตาขึ้นและยิ้มได้อาการป่วยหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ ขอบคุณมากนะหนูเจ้าช่วยชีวิตลูกของเรา พ่อแม่ของเด็กน้อยกล่าวขอบคุณพร้อมน้ำตาแห่งความปิติ แสงตะวันรู้สึกอิ่มเอมใจ เขารีบกลับบ้านเพื่อเล่าให้แม่และพี่ชายฟัง แต่เมื่อกลับถึงบ้าน เขากลับพบว่าเมคาไม่อยู่ นวลจันทร์บอกว่า พี่ชายของเจ้าบอกว่าจะออกไปทดลองพลังของดอกไม้เงิน เขาไม่ได้บอกว่าจะไปที่ไหน ในขณะเดียวกัน เมคาเดินทางไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงที่มีตลาดใหญ่ เขาได้ยินเสียงกระซิบจากดอกไม้เงิน เจ้าสามารถใช้พลังของข้าเพื่อสร้างทรัพย์สมบัติได้ เพียงแค่วางข้าลงบนสิ่งที่เจ้าต้องการให้มีค่า เมคาทดลองวางดอกไม้ลงบนก้อนหินธรรมดา ทันใดนั้น ก้อนหินก็เปลี่ยนเป็นเงินแท่งที่มีค่ามหาศาล เมคาตื่นเต้นมาก เขาเริ่มเปลี่ยนสิ่งของรอบตัวให้กลายเป็นทองและเงิน แล้วนำไปขายในตลาด ไม่นานนัก เมคาก็มีเงินทองมากมาย เขาซื้อเสื้อผ้าหรูหรา อาหารชั้นดี และสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆ แต่เขาไม่เคยคิดจะกลับไปหาแม่และน้องชาย เวลาผ่านไปสามเดือน ชื่อเสียงของแสงตะวันในฐานะหมอรักษาโรค เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ผู้คนจากหมู่บ้านต่างๆ พากันมาขอความช่วยเหลือ ทั้งคนป่วย คนพิการ และผู้ที่ทุกข์ทรมานจากโรคภัยต่างๆ แสงตะวันใช้พลังของดอกไม้ทอง ช่วยเหลือทุกคนโดยไม่เคยเรียกร้องสิ่งตอบแทน นวลจันทร์ภูมิใจในตัวลูกชายคนเล็กมาก แต่เธอก็คิดถึงเมคา และกังวลว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีใครได้ข่าวคราวของเขาเลย ในขณะเดียวกัน เมคาได้กลายเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองหลวง เขาสร้างคฤหาสน์หรูหรา มีคนรับใช้มากมาย และมีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟ้อ แต่เขากลับไม่มีความสุข เพราะยิ่งมีมากเท่าไร ก็ยิ่งอยากได้มากขึ้นเท่านั้น วันหนึ่ง ขณะที่เมคากำลังนับทรัพย์สมบัติของตัวเอง เขาสังเกตเห็นว่าดอกไม้เงินเริ่มเหี่ยวเฉา กลีบดอกที่เคยเปล่งประกายสีเงินเริ่มหมองลง เขาพยายามใช้พลังของมันอีก แต่กลับพบว่ามันไม่ทำงานอีกต่อไป ทำไมกัน เจ้าต้องทำงานสิ เมคาตะโกนด้วยความโกรธ เขาโยนดอกไม้ลงพื้นและเหยียบย่ำมันด้วยความโมโห ทันใดนั้น เสียงของหญิงชราก็ดังขึ้นในห้อง เจ้าไม่คู่ควรกับพลังของดอกไม้ป่าศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป เจ้าใช้มันด้วยความโลภและเห็นแก่ตัว โดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น เมคารู้สึกกลัว เขามองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใคร ใครพูด ออกมา ข้าคือวิญญาณแห่งป่าศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง กลับไปหาครอบครัวของเจ้า และเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน มิเช่นนั้น เจ้าจะสูญเสียทุกสิ่งที่มี เมคาไม่ใส่ใจกับคำเตือน เขายังคงใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยต่อไป แต่โชคร้ายเริ่มเกิดขึ้น ธุรกิจของเขาเริ่มประสบปัญหา คนรับใช้ทยอยลาออก เพราะทนนิสัยเอาแต่ใจของเขาไม่ไหว ทรัพย์สินเริ่มสูญหายอย่างไม่มีสาเหตุ และที่แย่ที่สุด คือเขาเริ่มป่วยด้วยโรคประหลาดที่ไม่มีหมอคนใดรักษาได้ ในที่สุด เมคาก็สิ้นเนื้อประดาตัว เขาสูญเสียทุกอย่าง เหลือเพียงเสื้อผ้าที่สวมใส่และดอกไม้เงินที่เหี่ยวเฉา ด้วยความสิ้นหวังเขาตัดสินใจกลับบ้านเกิด เมื่อเมคาเดินทางกลับถึงหมู่บ้าน เขาแทบจำบ้านของตัวเองไม่ได้ บ้านเล็กๆริมลำธารถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นมีสวนสมุนไพรขนาดใหญ่ล้อมรอบ และมีผู้คนมากมายเดินเข้าออก เขาเดินเข้าไปอย่างลังเล และได้พบกับแสงตะวันที่กำลังรักษาคนป่วยด้วยดอกไม้ทองที่ยังคงเปล่งประกายสว่างไสว พี่เมคาแสงตะวันร้องเสียงดังด้วยความดีใจ เขาวิ่งเข้าไปกอดพี่ชาย พี่หายไปไหนมาคำพูดของแสงตะวันชะงักลงเมื่อเห็นสภาพของพี่ชาย เมคาผอมโซ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาลึกโหล และมีรอยโรคประหลาดบนผิวหนัง น้อง แม่อยู่ไหนเมคาถามเสียงแผ่ว แม่อยู่ข้างในรออยู่ แสงตะวันตอบแม่รู้ว่าพี่จะกลับมาวันนี้ เมคารู้สึกประหลาดใจ แต่เขาก็เดินตามน้องชายเข้าไปในบ้าน ที่นั่นเขาพบกับนวลจันทร์ที่นั่งรออยู่พร้อมกับหญิงชราที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกรักกลับมาแล้วหรือ นวลจันทร์ลุกขึ้นและเดินมากอดลูกชายคนโตด้วยน้ำตาแห่งความยินดี แม่ครับผมขอโทษ เมคาพูดพลางร้องไห้เขารู้สึกละอายใจที่ทิ้งแม่และน้องไปนานถึงเพียงนี้ หญิงชราที่นั่งอยู่ลุกขึ้นยืน เมคาจำเสียงของเธอได้ทันที เจ้า เจ้าคือวิญญาณแห่งป่าศักดิ์สิทธิ์ ใช่ หญิงชราตอบ ข้ามาที่นี่เพื่อพบเจ้า เมคา เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนแล้วหรือยังเมคาก้มหน้าลงด้วยความละอายใจ ข้าได้เรียนรู้แล้วข้าโลภมากคิดแต่จะเอาเปรียบผู้อื่นไม่เคยคิดถึงใครนอกจากตัวเอง แล้วตอนนี้เจ้าคิดอย่างไร หญิงชราถาม ข้าอยากกลับมาอยู่กับครอบครัว อยากช่วยแม่และน้องทำงานอยากใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุข เมคาตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจ หญิงชรายิ้ม เธอเดินเข้าไปหาเมคาและแตะที่ดอกไม้เงินที่เหี่ยวเฉาในมือของเขา ทันใดนั้น ดอกไม้เงินก็กลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง ดอกไม้แห่งป่าศักดิ์สิทธิ์จะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง แต่คราวนี้ จงใช้พลังของมันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น หญิงชราหันไปหาแสงตะวันและนวลจันทร์ ทั้งสองพี่น้องมีพลังพิเศษ คนหนึ่งเพื่อรักษา อีกคนหนึ่งเพื่อสร้าง จงใช้พลังนี้ร่วมกันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แล้วความสุขจะตามมาเอง จากนั้นหญิงชราก็หายไปพร้อมกับแสงสีทอง ทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นในใจของทุกคน แสงตะวันใช้ดอกไม้ทองรักษาโรคประหลาดของพี่ชาย และไม่นานเมคาก็หายเป็นปกติ หลังจากนั้น เมฆาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาใช้พลังของดอกไม้เงินสร้างบ้าน และโรงพยาบาลสมุนไพรที่ใหญ่โตและสวยงามแต่ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินจำเป็น เขาร่วมมือกับแสงตะวันช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยและยากไร้ นวลจันทร์มีความสุขที่ได้เห็นลูกชายทั้งสองคนรักใคร่กลมเกลียวกัน และใช้พลังพิเศษของตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเธอสอนวิชาสมุนไพรให้กับผู้สนใจมากมาย ทำให้ความรู้นี้แพร่หลายไปทั่ว เรื่องราวของสองพี่น้องผู้มีดอกไม้วิเศษแผ่ขยายไปทั่วดินแดนผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาที่หมู่บ้านเล็กๆซึ่งบัดนี้เติบโตกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเยียวยาและความหวัง โรงพยาบาลสมุนไพรที่เมคาและแสงตะวันร่วมกันสร้างขึ้นกลายเป็นสถานที่พึ่งพาของผู้เจ็บป่วยทั้งใกล้และไกลนวลจันทร์ภูมิใจในตัวลูกชายทั้งสองเป็นอย่างมาก เธอมักจะนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านใหม่ มองดูลูกชายทั้งสองทำงานร่วมกันด้วยรอยยิ้มอิ่มเอม เมคาใช้พลังของดอกไม้เงิน สร้างเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย ขณะที่แสงตะวันใช้ดอกไม้ทองรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหนักแต่ความสงบสุขไม่ได้คงอยู่นานนักเมื่อข่าวเรื่องดอกไม้วิเศษแพร่สะพัดไปถึงเมืองหลวง เหล่าขุนนางและพ่อค้าผู้โลภมาก เริ่มวางแผนที่จะครอบครองดอกไม้วิเศษทั้งสอง วันหนึ่ง มีขบวนม้าใหญ่โตเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ผู้นำขบวนคือขุนนางใหญ่แห่งเมืองหลวง ชื่อเจ้าขุนอำนาจ เขาเป็นชายร่างใหญ่ที่แต่งกายหรูหรา มีทหารติดอาวุธคอยคุ้มกันจำนวนมาก ข้าได้ยินมาว่าที่นี่มีดอกไม้วิเศษที่สามารถรักษาโรคร้ายและสร้างทรัพย์สมบัติได้เจ้าคุณอำนาจประกาศเสียงดังต่อหน้าชาวบ้านที่รวมตัวกัน ข้าต้องการดอกไม้เหล่านั้นเพื่อนำไปถวายแด่องค์ราชาใครที่เป็นเจ้าของดอกไม้จงส่งมอบให้ข้าเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านต่างตกใจกลัวแต่เมฆาและแสงตะวันก้าวออกมาเผชิญหน้ากับเจ้าคุณอำนาจ ดอกไม้เหล่านี้เป็นของขวัญจากป่าศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้เราเพื่อช่วยเหลือผู้คน แสงตะวันกล่าวอย่างสุภาพแต่หนักแน่นพวกมันเลือกเจ้าของของมันเองและจะไม่ทำงานในมือของผู้ที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์เจ้าคุณอำนาจหัวเราะเยาะ เรื่องเหลวไหล ดอกไม้ก็เป็นเพียงสิ่งของ มันจะรู้อะไร เขาหันไปสั่งทหารจับตัวพวกมันไว้และยึดดอกไม้มา ทหารของเจ้าคุณอำนาจเริ่มบุกเข้าจับกุมสองพี่น้อง แต่ทันใดนั้นแสงสีทองและเงินก็พุ่งออกมาจากดอกไม้ทั้งสอง เกิดเป็นโดมพลังงานปกป้องครอบครัวของนวลจันทร์และชาวบ้านเจ้าคุณอำนาจโกรธจัดสั่งให้ทหารใช้กำลังทำลายโดมพลังงานแต่ก็ไม่สำเร็จเขาจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ถ้าอย่างนั้น เราจะปิดล้อมหมู่บ้านนี้ไม่ให้ใครเข้าออกจนกว่าพวกเจ้าจะยอมมอบดอกไม้ให้ข้า เจ้าคุณอำนาจสั่งให้ทหารตั้งค่ายล้อมรอบหมู่บ้าน ไม่ให้ใครเข้าออก ทำให้เสบียงอาหารและยารักษาโรคเริ่มขาดแคลน ผู้คนเริ่มเจ็บป่วยและหิวโหย เมฆาและแสงตะวันพยายามใช้พลังของดอกไม้ช่วยเหลือทุกคนแต่ก็มีขีดจำกัดพวกเราต้องทำอย่างไรดีนวลจันทร์ถามลูกชายทั้งสองด้วยความกังวล เราไม่สามารถปล่อยให้ชาวบ้านทุกข์ทรมานได้อีกต่อไป เมฆาเริ่มรู้สึกโกรธและสิ้นหวังทำไมพวกเขาถึงโลภมากนักทำไมไม่ปล่อยให้เราช่วยคนในสันติสุขแสงตะวันนั่งครุ่นคิดสักครู่ก่อนจะกล่าวขึ้น พี่ครับผมคิดว่าเรามีทางออกแต่มันอาจเป็นการเสี่ยง คืนนั้นขณะที่เจ้าคุณอำนาจกำลังนอนหลับในเต็นท์หรูของเขา เสียงกระซิบปลุกให้เขาตื่นขึ้น เจ้าคุณอำนาจเสียงแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทุกทางเจ้าคุณอำนาจลุกพรวดขึ้นด้วยความตกใจ ใครอยู่ที่นี่แสดงตัวมา ร่างของหญิงชราปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงสีเงินและทองข้าคือวิญญาณแห่งป่าศักดิ์สิทธิ์ผู้สร้างดอกไม้แห่งสองหัวใจ เจ้าคุณอำนาจถอยหลังด้วยความกลัวแต่ก็ยังคงความเย่อหยิ่งเจ้าต้องการอะไร ข้ามาเพื่อเตือนเจ้า หญิงชรากล่าวเสียงเย็น ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีวันตกเป็นของผู้มีจิตใจชั่วร้าย หากเจ้ายังดื้อรั้นที่จะครอบครองมัน เจ้าจะพบกับความพินาศ ข้าไม่กลัวคำขู่ของเจ้า เจ้าคุณอำนาจตะโกน พรุ่งนี้ข้าจะบุกทลายเข้าไปในหมู่บ้าน และยึดดอกไม้ทั้งสองมาให้ได้ หญิงชราส่ายหน้าอย่างผิดหวัง ถ้าเช่นนั้น เจ้าจะได้รับบทเรียน เช่นเดียวกับผู้ที่มาก่อนเจ้าแล้วเธอก็หายไป รุ่งเช้าเจ้าคุณอำนาจสั่งทหารของเขาเตรียมบุกเข้าหมู่บ้านแต่แล้วเสียงเรียกก็ดังมาจากประตูหมู่บ้าน แสงตะวันและเมฆายืนอยู่ที่นั่น เจ้าคุณอำนาจ แสงตะวันเอ่ยเสียงดัง พวกเราตัดสินใจแล้ว ที่จะมอบดอกไม้ให้ท่าน เพื่อความสงบสุขของหมู่บ้าน เจ้าคุณอำนาจยิ้มอย่างมีชัยเขาเดินเข้าไปหาสองพี่น้องพร้อมกับทหารคุ้มกัน ฉลาดมากเขาพูดพลางยื่นมือออกไป มอบดอกไม้มาแล้วข้าจะไม่ทำร้ายผู้ใดในหมู่บ้านนี้ เมฆาและแสงตะวันมองหน้ากันแล้วยื่นดอกไม้ทั้งสองให้กับเจ้าคุณอำนาจ ดอกไม้ทองและดอกไม้เงินส่องประกายวาววับในมือของขุนนางผู้โลภ ในที่สุดเจ้าคุณอำนาจร้องอย่างยินดีเขาหันไปสั่งทหารเราจะกลับเมืองหลวงทันที แต่ทันทีที่เขาหมุนตัว ดอกไม้ทั้งสองก็เริ่มเปลี่ยนสีจากทองและเงินเป็นสีดำสนิท แล้วก็มีหนามแหลมงอกออกมาจากกลีบดอกทิ่มแทงเข้าไปในมือของเจ้าคุณอำนาจ โอ้ย เจ้าคุณอำนาจร้องด้วยความเจ็บปวดเขาพยายามโยนดอกไม้ทิ้งแต่ดอกไม้เกาะติดที่มือของเขาไม่ยอมหลุดหนามยิ่งทิ่มลึกเข้าไปในเนื้อ และความมืดจากดอกไม้เริ่มแผ่ขยายไปตามแขนของเขา ช่วยข้าด้วยเจ้าคุณอำนาจร้องอย่างสิ้นหวัง ทหารของเขาต่างวิ่งหนีด้วยความกลัว แสงตะวันและเมฆารีบเข้าไปหา นี่คือบทลงโทษสำหรับผู้ที่พยายามใช้พลังของดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเห็นแก่ตัว แสงตะวันอธิบาย มีเพียงวิธีเดียวที่จะช่วยท่านได้ อะไรก็ได้ ข้ายอมทำทุกอย่าง เจ้าคุณอำนาจร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ท่านต้องสัญญาด้วยใจจริง ว่าจะเลิกโลภและเห็นแก่ตัว กลับไปใช้อำนาจของท่านเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่กดขี่พวกเขา เมคากล่าว ข้าสัญญา ข้าสัญญา เจ้าคุณอำนาจร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง เมคาและแสงตะวันจับมือกัน และวางมืออีกข้างลงบนดอกไม้ที่กำลังทิ่มแทงเจ้าคุณอำนาจ พวกเขาเริ่มร้องบทสวดที่นวลจันทร์สอน แสงสีทองและเงินเริ่มสว่างขึ้น ค่อยๆขับไล่ความมืดออกไป ไม่นาน ดอกไม้ก็กลับมาเป็นสีทองและเงินดังเดิม และหลุดออกจากมือของเจ้าคุณอำนาจ เจ้าคุณอำนาจทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบใบหน้า ข้า ข้าเห็นแล้ว เขาพึมพำ ข้าเห็นความทุกข์ทรมานที่ข้าสร้างให้กับผู้อื่น เห็นความเจ็บปวดของชาวบ้านที่ข้ากดขี่ ข้าได้รับบทเรียนแล้ว นวลจันทร์เดินเข้ามาพร้อมกับถ้วยสมุนไพร ดื่มนี่สิ มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด เจ้าคุณอำนาจรับถ้วยน้ำด้วยมือสั่นเทา เขาดื่มมันอย่างซาบซึ้ง ทำไม ทำไมพวกท่านถึงช่วยข้า หลังจากสิ่งที่ข้าทำ แสงตะวันยิ้มอ่อนโยน เพราะนั่นคือสิ่งที่ดอกไม้แห่งสองหัวใจสอนพวกเรา การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การให้อภัย และการมอบโอกาสครั้งที่สอง เจ้าคุณอำนาจใช้เวลาพักฟื้นที่หมู่บ้านสองสัปดาห์ ในระหว่างนั้น เขาได้เห็นการทำงานของเมคาและแสงตะวัน ได้เห็นความรักและความเสียสละที่พวกเขามีให้กับผู้อื่น จิตใจที่แข็งกร้าวของเขาก็ค่อยอ่อนลง และความเข้าใจใหม่ก็เกิดขึ้น ในวันที่เจ้าคุณอำนาจจะกลับเมืองหลวง เขายืนอยู่หน้าโรงพยาบาลสมุนไพร มองดูผู้คนที่มารอรับการรักษาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ก่อนจากไป ข้าอยากขออนุญาตสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรเช่นนี้ในเมืองหลวง เขากล่าวกับนวลจันทร์และลูกชายทั้งสอง ข้าจะสนับสนุนทุกอย่างที่จำเป็น และขอเชิญพวกท่านไปช่วยฝึกอบรมหมอและพยาบาลที่นั่น เพื่อให้ความรู้นี้แพร่หลายไปทั่วอาณาจักร นวลจันทร์ยิ้มอย่างอบอุ่น นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก เจ้าคุณอำนาจ หนึ่งปีผ่านไป โรงพยาบาลสมุนไพรได้เปิดขึ้นในเมืองหลวง ภายใต้การสนับสนุนของเจ้าคุณอำนาจ เมคาและแสงตะวันเดินทางไปช่วยฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์ที่นั่น และวิธีการรักษาด้วยสมุนไพรก็แพร่หลายไปทั่วอาณาจักร องค์ราชาทรงประทับใจในการเปลี่ยนแปลงของเจ้าคุณอำนาจ และทรงสนพระทัยในเรื่องดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์จึงเสด็จมาเยือนหมู่บ้านของนวลจันทร์ เราได้ยินเรื่องราวของดอกไม้แห่งสองหัวใจ และการเปลี่ยนแปลงที่มันสร้างขึ้น องค์ราชาตรัสกับนวลจันทร์และลูกชายทั้งสอง เราไม่ได้มาเพื่อขอดอกไม้ แต่มาเพื่อเรียนรู้บทเรียนจากมัน นวลจันทร์ถวายความเคารพ พระองค์ทรงมีพระทัยกว้าง ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์จะช่วยสอนบทเรียนแก่ทุกคนที่เปิดใจรับฟัง องค์ราชาทรงประกาศให้บริเวณป่าศักดิ์สิทธิ์และหมู่บ้านของนวลจันทร์เป็นเขตอนุรักษ์พิเศษ ไม่มีความสามารถเข้าไปทำลายหรือแสวงหาผลประโยชน์ได้ พระองค์ยังสนับสนุนให้สร้างโรงเรียนสอนวิชาสมุนไพร และการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยให้นวลจันทร์เป็นครูใหญ่ ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองดอกยังคงอยู่กับเมฆาและแสงตะวัน แต่มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไป กลีบดอกของพวกมันเริ่มส่งเมล็ดเล็กๆออกไปตามสายลม และทุกที่ที่เมล็ดตกลง ดอกไม้ทองและเงินขนาดเล็กก็จะงอกขึ้นแม้จะมีพลังไม่มากเท่าดอกไม้ต้นฉบับแต่ก็ช่วยนำความอุดมสมบูรณ์และการเยียวยามาสู่ผืนดิน วันหนึ่ง ขณะที่นวลจันทร์นั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองดูลูกชายทั้งสองทำงานในสวนสมุนไพร หญิงชราก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเธอ เจ้าได้สร้างสิ่งที่วิเศษขึ้นมาแล้วนวลจันทร์หญิงชรากล่าว ไม่ใช่เพียงแค่ลูกชายของเจ้าที่เติบโตเป็นคนดี แต่ความดีของพวกเขา ได้แผ่ขยายไปไกล เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมาย นวลจันทร์ยิ้มอย่างสงบ ทุกอย่างเริ่มต้นจากดอกไม้ของท่าน หญิงชราส่ายหน้า ไม่ใช่ดอกไม้ แต่เป็นหัวใจ ดอกไม้เป็นเพียงเครื่องมือ ที่ช่วยให้พวกเขาค้นพบความดีงาม ที่มีอยู่แล้วในตัวเอง หญิงชรามองไปที่เมฆาและแสงตะวัน แท้จริงแล้ว ดอกไม้แห่งสองหัวใจ ไม่ได้หมายถึงดอกไม้สองดอก แต่หมายถึงหัวใจของพี่น้องสองคน ที่เติบโตและเรียนรู้ที่จะรักและแบ่งปัน นวลจันทร์น้ำตาซึมเธอเข้าใจแล้วว่าความมหัศจรรย์ไม่ได้อยู่ที่ดอกไม้แต่อยู่ที่ความรักความเสียสละและน้ำใจไมตรีที่มนุษย์มีให้กัน และเรื่องราวของดอกไม้แห่งสองหัวใจ ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่ใช่เพียงเพราะพลังวิเศษของมันแต่เพราะบทเรียนอันล้ำค่าที่มันสอน ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครองหรือการเอาแต่ได้แต่มาจากการให้และการแบ่งปันเป็นความสุขที่เกิดจากหัวใจที่เปิดกว้างและเปี่ยมด้วยความรัก